สวัสดีครับผมเราอยู่ในเกม Summer War นะครับผมเรามาลุยโถง บี สิบ ธาตุไฟนะครับผมกับทีมธาตุน้ำของผมทั้งหมด ห้า ตัวครับ ไปดูกัน ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง IMQGame ด้วยนะครับผม สวัสดีครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมทีมของผมไม่ได้เก่งหรืออะไรทั้งนั้นแค่มาลงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นเกมสวยๆ อยู่ใน Play Store ครับ ดาวน์โหลดเลยครับ Summer War และอีกอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณเกม Summer War ด้วยครับผมที่ให้โอกาสเราได้ทำคลิปลง YouTube และอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยคือ True ห้าจี นะครับผมสัญญาณที่เร็วแรงทั่วโลกทั่วไทย True ห้าจี ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย IMQGame
Yeah บัชีวิตบนรถสองเราต้องฟัดในทางที่กูไม่รอย้อนวันหลังมึนมุนกูไม่เข้าใส่ในพังที่ไม่ไหลนอวายวันยังตุ้มจับพยานคนคนเดียวที่ไม่สนจะสะแต่ของหลังกูฟันฟังกระสับกูไปชนโดยในทางกูขี่ไปไอ้สุด yeah ไม่มีเบรกมันอยู่ในบ้าน no no ไฟมันตื่นเออควันมันลอยไปสูงกว่าตึกชีวิตแบบนี้มันไม่มีสคริปต์ ทางใจแต่ใจกูแน่วันดังกว่าบอกให้เลยมาแต่ว่าเปล่าดังใจไปให้พบกับฟ้าไปประจุดที่ไม่เคยมาเป็นลายคุกที่สายไฟลาวสดรู้ลังคารที่ลุงไม่ยากกูขี่ทัดทานทับของป่าไม่อยากพวกไปไม่เป็นถ้ากูขี่ไปไอ้สุดยาไม่มีเบรกกูอยู่ในไม้มือไฟมันตื่นเอวควันมันลอยไปสูงกว่าตึกชีวิตแบบนี้มันไม่มีสคริปต์ถนนนี้มันยากกว่าทะเลทรายแต่ใจกูพร้อมจะพบไปไฟฉาย หนทางคู่ก็ยังไม่พาย แม้กูให้ศัตรูยังมากมายแต่ว่าใครไป